ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง และก็เป็นวันสุดท้ายแห่ง วันการกฐินฤดูเทศกาลกฐิน เจริญสุขเจริญธรรมเจริญพรญาติโยมทุกท่าน สาธุชน ตลอดจน กราบนมัสการ หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้เข้ามารับชม ตอนเช้าเช้า ตีห้าครึ่งเศษๆนิดๆ เรามาพบกัน ก็มาเดินรอบเจดีย์ แผ่เมตตาจิตภาวนา ส่งบุญกุศล ที่ได้สั่งสมมาในแต่ละวัน ให้กับทุกท่าน ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งชายหญิง ผู้ที่เกิดมา ร่วม สุขร่วมทุกข์ ร่วมวิบากกรรม ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ นะเราก็ต้อง สู้ชีวิต รับวิบากกรรม และผลบุญต่อไป จนกว่าเราจะหลุดพ้น จากบ่วงกรรมนี้ หลวงปู่ใหญ่พุทธทาส นะท่านก็ได้กล่าวเป็นบทประพันธ์ ไว้ว่า โทษคนอื่นแลเห็นเท่าภูเขา โทษของเรา แลเห็นเท่าเส้นขน ตดคนอื่นเหมือนเม้นเบื่อเหลือจำทน ตดของตนไม่เห็นจะเป็นอะไร นี่ อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่เอามาพิจารณาในหลักธรรม ว่า สิ่งใดก็ตามที่คนอื่นทำแล้วไม่ถูกใจเราเนี่ย ผู้คนส่วนมาก มันจะมองเป็นโทษ และหาทางตำหนิ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม บุคคลบางจำพวก อยากจะได้ อยากจะดีอยากจะมีอยากจะเด่นอยากจะดัง แต่ผลงานการกระทำพฤติกรรม ในสิ่งที่ดีๆนั้นไม่ปรากฏ กลับกลายเป็นหาข้อตำหนิติเตียน ให้ผู้อื่นนี่ ได้ถูกมองผิดๆเป็นคนไม่ดี นะทั้งๆที่ สิ่งดีๆคนอื่นเขาทำไว้เพื่อประโยชน์เพื่อสังคม เยอะแยะมากมาย แต่กลับถูกตำหนิ นะในความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ นะเหมือนกับเสื้อขาวหนึ่งตัวนะ หรือผ้าขาวก็ได้อ่ะไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นเสื้อผ้าขาวหนึ่งผืนเนี่ย ถ้าหากว่าเมื่อไรมี หยดสีหยดหมึกหรืออะไรก็ตามแปดเปื้อน สักหยดหนึ่ง ไปติดที่ผ้าขาวผืนนั้น บุคคลผู้มีจิตสกปรกที่คอยแต่ตำหนิผู้อื่นนี่ ก็จะบอกเลยว่า ผ้าดำ อุ้ยผ้าดำ ทั้งๆที่ ความขาว นะความบริสุทธิ์ของผ้านี่ยังมีอยู่ทั่วผืนอยู่ แต่มีรอยตำหนิ รอยเปื้อนแค่นิดเดียว ผ้าผืนนั้นกลับถูกมองว่าผ้าดำซะแล้ว นะ นี่แหละผู้ที่มีจิตใจสกปรกมืดบอด นะก็จะมองคนอื่นเหมือนกัน เรื่องดีๆเยอะแยะมากมายนี่ จะไม่เอามา เป็น ความดีที่อยู่ในใจ แต่กลับกลายเป็นมองเฉพาะ เรื่องที่เขาผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนิดเดียว เอากลายมาเป็นความผิด เหมือนกับ ผ้าขาวทั้งผืนเนี่ย ถ้าหากว่ามี น้ำสีน้ำหมึกหรือจุดดำเปื้อนโคลนนิดหน่อย แค่หยดสองหยดเท่านั้นแหละนิดเดียว นะผ้าผืนนั้นกลับถูกมองว่าเป็นผ้าที่เปื้อน ผ้าที่ดำ แต่ถ้าผู้ที่มีสติดีแล้วนี่ ก็จะมองว่าผ้าผืนนั้นนี่ มีมลทินขึ้นมานิดหน่อยเออแค่นิดหน่อยเอง เราเอาไปซักไปล้างไปชำระ ความ ขาวสะอาด ก็จะเกิดขึ้นมาเหมือนเดิมได้ นะนั่นก็คือผู้ที่มีสติมีปัญญา ก็จะมองจุดที่คนอื่นสร้างความดีเอาไว้แล้วนี่ ว่ามันเป็นประโยชน์ ถ้าหากว่าจุดไหนที่มันขาดตกบกพร่อง หรือมันมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนี่ ก็ลองให้เมตตาธรรมแก่ตัวเองดู สังเกตพิจารณาจิตใจว่า ตัวเราเองนั่นน่ะ มีเมตตาธรรมหรือเปล่า นั่นก็คือการเข้าไปหยิบยื่น ความช่วยเหลือ นะช่วยหยิบช่วยจับในสิ่งที่มันผิดพลาดนั้น ให้มันดีขึ้นไปเสริมขึ้นไปอีก ไม่ใช่แต่คอยตำหนิติเตียนว่าตรงนั้นก็ไม่ถูกตรงนี้ก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ แต่ตัวเองนี่ไม่ได้ทำซากสากกระเบืออะไรเลย นะ คอยแต่นั่งดูตำหนิคนอื่นถึงความผิดพลาด แต่ความผิดพลาด ความมืดบอด ความมืดดำในจิตในใจตัวเองนี่ ไม่เอามาพิจารณาในการปรับปรุงว่าเออ เมตตาความรักต่อผู้อื่นนี่มีหรือยัง ความเป็นกรุณาสงสารแก่บุคคลอื่นนี่เรามีหรือเปล่า ความมุทิตาจิตยินดีในสิ่งที่ผู้อื่น ทำคุณประโยชน์ มากมายนี่ ตัวเองเคยโมทนาสาธุด้วยหรือยัง นะ ความวางเฉยไม่ตำหนิติเตียนผู้อื่นไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่แค้นไม่อิจฉาริษยานี่ วางเฉยนี่ ดูก็ดูแต่ตาพิจารณาแต่จิตแล้วสร้างเป็น นิสัยตัวเองสันดานตัวเองให้มันดี ในการเมตตาช่วยเหลือคนอื่นกรุณา ต่างๆเนี่ย มุทิตาจิตกับคนอื่น นะ ให้อภัยซึ่งกันและกันหนักนิดเบาหน่อยนี่ คุณธรรมสี่ประการพรหมวิหารสี่เรามีหรือไม่ นี่ นั่นแหละ ไม่ใช่ว่า อะไรที่ผิดพลาดหนักนิดเบาหน่อย กลับกลายเป็นแต่ตำหนิติเตียน หาความด่าความผิดให้กับบุคคลอื่นทั้งที่ตัวเองนี่ ไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้มีสากกระเบืออะไร พอที่จะให้ใช้งานได้เลย นี่แหละหลวงปู่พุทธทาส ท่านถึงบอกว่า โทษคนอื่นแลเห็นเท่าภูเขา โทษของเรา แลไม่เห็นเท่าเส้นขน ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือจำทน ตดของตนไม่เห็นจะเป็นไร ฉะนั้นผู้ที่มีจิตใจต่ำมืดบอด ก็จะมองแต่เพ่งโทษคนอื่นไม่มองเพ่งโทษตัวเอง นะเหมือนปริศนาธรรมนี่ที่ ทำรอบพระมหาเจดีย์นะ นี่ปิดตาปิดหูปิดปากรอบๆนี่หมายถึงอะไร นั่นก็คือ ดูในสิ่งที่ควรดู นะอย่าไปดูในสิ่งที่ไม่ควรดู ฟังในสิ่งที่ควรฟัง อย่าไปฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง พูดในสิ่งที่ควรพูด อย่าไปพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ดูในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่าไปดูในสิ่งที่มันเป็นโทษ ฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่าฟังในสิ่งที่มันเป็นโทษ พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่าพูดในสิ่งที่มันเป็นโทษ ทั้งโทษและประโยชน์นั้น จะเกิดกับตนเอง และผู้อื่น ในสังคมเหมือนกัน นะนี่คือปริศนาธรรมของสมเด็จพระมหาควัมปติ หรือที่เรารู้จักว่าพระปิดตานั่นแหละนะให้อยู่อย่างมีสติ นี่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นหัวกะโหลกห้อยคออยู่ นะนั่นก็หมายความว่าพิจารณาถึงมรณานุสติ อย่าได้ประมาท นี่ให้มีความตายอยู่ในจิตในใจ ให้ตายจากความโลภความโกรธ ความหลง นี่ถ้าเราสังเกตดีๆนะ นี่แหละ ให้ตายจากกิเลสตัณหาต่างๆก่อนที่ตัวเราจะตาย พระพุทธเจ้าก็บอกว่า กิเลสฆาตโกให้เป็นผู้ฆ่าซึ่งกิเลส นะเพราะว่ากิเลสนี่เป็นเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เรียกว่าอกุศลมูล รากเหง้าแห่งกุศลมูลอ่ารากเหง้าแห่งอกุศลมูลเนี่ย นะก็จะมีสองอย่างนะระหว่างกุศลมูลกับอกุศลมูลนะจะมีอะกับไม่มีอะนะ คำว่าอกุศลมูลหรืออกุศลเหตุเนี่ย นั้นนั่นก็คือมูลเหตุ แห่ง กิเลส แห่งความบาป นะนั่นก็คือโลภะ คือความโลภหนึ่ง โทสะก็คือความโกรธหนึ่ง โมหะก็คือความลุ่มหลงหนึ่ง นะ ถ้ามีอะโลภะอะโทสะอะโมหะนี่ ก็จะเป็นไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแต่ทีนี้ ทำทั้งสองหัวข้อนี้นะระหว่างอกุศลมูลนี่ จะมีโลภะโทสะโมหะหรือโลภโกรธหลงจะไม่มีอะด้านหน้าส่วนกุศลมูลนี่ ก็คืออะโลภะก็คือไม่โลภอะโทสะก็คือโมไม่ไม่โกรธ อะโมหะก็คือไม่หลง นะฉะนั้น อะโลภะอะโทสะอะโมหะก็คือไม่โลภไม่โกรธไม่หลง อันนี้เรียกว่ากุศลมูลหรือกุศลเหตุ ส่วนโลภะโทสะโมหะคือโลภโกรธหลงอันนั้นเป็นอกุศลมูล นะคือก็คือว่าสิ่งที่ไม่เป็นกุศลนี่จะตรงข้ามกัน อ่าฉะนั้น สิ่งไหนที่มีความโกรธความเกลียดความเครียดความอาฆาตความอิจฉาริษยา ในจิตในใจ ที่คอยมองตำหนิแต่บุคคลอื่นนี่ จนไม่เห็น ความผิดพลาด ของตัวเอง นั่นแหละ ก็เข้ามา พิจารณาในบทธรรม บทกลอน นะที่หลวงปู่ใหญ่พุทธทาสภิกขุ ท่านได้กล่าวไว้บอกไว้ เช้านี้นะก็หยิบ ทั้งหัวข้อธรรม และก็ บทกลอนนะกวีที่หลวงปู่ใหญ่พุทธทาส ท่านประพันธ์ไว้ นะมา สาธยายให้ทุกท่านได้พิจารณาว่า สิ่งที่อยู่ในจิตในใจตัวเรานี้ มันคืออะไร มีโลภโกรธหลงอยู่หรือเปล่า หรือมีอยู่ แต่ลดความโลภความโกรธความหลงลงเท่าไหร่ หรือเราตัดความโลภความโกรธความหลงลงได้ พิจารณาในหลักธรรม พรหมวิหารสี่ นะเอาเข้าไปใส่ว่าเมตตารักใคร่ต่อกันกรุณาสงสารเอ็นดูต่อกัน มุทิตายินดีต่อกัน อุเบกขาให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าเครียดอย่าแค้นอย่าอาฆาตริษยา เรามีไหม เรามีหรือยัง หรือเรามีอะไรอยู่ นะ เช้านี้ มาเดินรอบเจดีย์ นะเดินจงกรมเวียนรอบ เพื่อพิจารณา จิตใจตัวเอง ว่าเรานี่ เป็นบุคคลที่มีจิตใจอย่างไร เรามีไหมความดี ศีลห้าของเราข้อไหนบกพร่อง พรหมวิหารสี่ข้อไหนที่เราไม่มี ในสังคมโลกเห็นแก่ตัว ก็ยังมี ผู้เสียสละ อยู่เหมือนกัน นะ ตราบใดที่เรายังสร้างความดี ต่อให้คนอื่นว่าเราไม่ดี มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเรารู้อยู่แก่ตัวเรา ตราบใดที่เรายังสร้างความไม่ดี ต่อให้ผู้อื่นสรรเสริญเยินยอ ว่าเราคือคนดี มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะรู้แก่ตัวแก่ใจของเราเอง บุคคลเรือนแสน รายล้อม หนองน้ำใหญ่ โยนก้อนหินลงไป นะ แล้วคนเรือนแสนนั้น พูดว่า ก้อนหินจงลอย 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 ก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ว่าก้อนหินก้อนนั้น จะลอยน้ำขึ้นมาได้ ฉะนั้น ไม่ว่าคนหรือสัตว์หรืออะไรก็ตาม กระทำสิ่งใด ย่อมเป็นสมบัติเป็นคุณสมบัติ ของบุคคลนั้น นะไม่สามารถที่จะเป็นไปตามคำพูด ของบุคคลอื่นได้ เปรียบเสมือนกับคนเรือนแสน นะที่รายล้อมหนองน้ำใหญ่แล้วก็ เอาก้อนหินโยนลงไป กลางหนองนั้น แล้วก็สั่งให้ก้อนหินนั้นลอยพูดว่าก้อนหินนั้นลอย ลอยขึ้นลอยขึ้นมา ก้อนหินก็ไม่สามารถที่จะลอยได้เหมือนกัน ฉะนั้นความดีหรือความชั่ว สิ่ง ที่เป็นบุญหรือเป็นบาป ต่อให้เราทำความดี คนอื่นว่าไม่ดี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  ก็เป็นไปไม่ได้เพราะความดีนั่นก็คือความดี นะ ถ้าหากว่าเราทำไม่ดี นะต่อให้คนเป็นเรือนแสนบอกว่า ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว มันก็จะดีได้ยังไงก็มันไม่ดี นะก็เป็นไปไม่ได้ อ่าฉะนั้นนะ ผลของการกระทำสิ่งใดๆ ย่อมได้รับจากการกระทำของสิ่งนั้นๆไม่ใช่ว่า เป็นเพราะคำพูด ลมปาก ของบุคคลอื่น ถึงจะมีผลไม่ใช่นะเพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ท่านก็ได้ตรัสสอนไว้แล้วว่า ยาทิสังลปเตพีชังตาทิสังลปเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง นะ ท่านก็กล่าวในธรรมบทขุททกนิกายเอาไว้ นั่นก็คือว่า บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำความดีย่อมได้รับผลดีย่อมได้รับผลชั่ว นะปลูกถั่วย่อมไม่ได้พริก ปลูกพริกย่อมไม่ได้ถั่ว ปลูกคะน้าก็ย่อมไม่ได้แตงกวา ปลูกแตงกวาก็ย่อมไม่ได้กะหล่ำปี ปลูกอะไร ผลผลิตออกมาก็ย่อมได้ จากเมล็ดพันธุ์ชนิดนั้น ทำสิ่งใดผลที่ออกมา ก็ย่อมได้ จากผลของการกระทำสิ่งนั้นๆนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ตรัสสอนเอาไว้เช่นนี้ นะบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีนิพพานมี บุคคลใดปฏิเสธ เรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม บุคคลนั้น จะเป็นผู้ประมาทในการสร้าง บาปสร้างกรรมมาก และจะเป็นผู้ที่ได้รับผลของกรรม ที่เป็นกรรมไม่ดี มากกว่าบุคคลทั่วไป ผู้ที่เชื่อว่าบาปมีบุญมี ผลของบาปมีผลของกรรมมี บุคคลนั้นจะมีหิริความละอายแก่ใจมีโอตตัปปะความเกรงกลัว นะนั่นก็คือละอายต่อการทำบาปเกรงกลัวต่อผลบาปที่ตัวเอง จะได้รับ นะ ฉะนั้น ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่าน นะในการสร้าง คุณงามความดี ขอเป็น แรงจิตบารมี ในธรรม เพื่อเป็นสติสัมปชัญญะ ในการมุ่งสู่การเพียรวิริยะ แห่งการปฏิบัติกับทุกคนทุกท่าน นะขอโมทนาสาธุบุญกับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ท่านพระอาจารย์ผู้ชายกลางคนสาธุธรรม ยามเช้าครับ สาธุครับกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ คุณรณัชยาสาธุเจ้าค่ะสาธุ คุณสุริยะรักดี นะกราบนมัสการหลวงพ่อครับเจริญสุขเจริญธรรมยามเช้า นะเจริญพรคุณวาสนาทุกท่าน ตลอดจน ทุกคนทุกท่านนะที่เข้ามารับชม มาทักทายกันยามเช้าๆนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ อายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุข สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใสวันนี้อุณหภูมิไม่เย็นมากไม่หนาวมาก นะอยู่ที่สิบเก้าองศา พอดีพอดี นะในการ เดินรอบเจดีย์คุณสุวิทย์ ทักทาย เจริญพรเจริญธรรม อากาศยามเช้านะสิบเก้าองศา ก็เย็นๆสดชื่นดี นะก็ลุกขึ้นมาเดิน ภาวนาแผ่เมตตาจิตพิจารณาในข้ออรรถข้อธรรม ในยามเช้าๆรับอรุณกัน นั่นแหละก็ตั้งแต่ เช้าตรู่เลยแหละ นะ เดินรอบแล้วก็ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ เราได้ ออกกำลังกายด้วย นะเป็นการสูบฉีดเลือด ที่จะขึ้นไปเลี้ยง ร่างกายและสมองของเรา สองเรายังได้รับอากาศ บริสุทธิ์ยามเช้า ให้จิตใจเบิกบานสมองปลอดโปร่ง บริเวณรอบๆเจดีย์นี่เหมาะแก่การเดิน ภาวนาจงกรมอย่างมาก นะหรือใครที่อยากจะมาเดิน ชั้นบนนะเดินจงกรม บนวิหารคดนี่ชั้นบนนี่ หนึ่งร้อยแปดเมตร สามารถใช้พื้นที่ในการเดิน ได้เป็นอย่างดี เหมาะแก่การนั่งสมาธิภาวนา นะท่านใดที่ ผ่านไปผ่านมาหรืออยากเข้ามาแวะเวียน เยี่ยมเยือนกัน นะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ในช่วงยามเช้าก็มีเมฆหมอกบางๆนะอากาศเย็นนะ สดชื่นดี นะวันนี้ก็จะได้นำพาทีมช่าง ทำงานกันต่อ นะนั่นก็คือ ปราสาทพระวิหารหลวงปู่นาคปรกองค์ใหญ่ หน้าทางขึ้นพระพุทธมหารัตนเจดีย์ อ่าเดี๋ยวจะพาทุกท่าน ไปเดินชมด้านหน้านิดหนึ่ง เนาะ นี่หน้าทางขึ้น ที่มี พญานาค สององค์สองตน หน้าทางขึ้น นี่ นี่ถ้าหากว่า เรามองลงมาก็จะมีเสาหลักวัด นะเสาหินแท่งใหญ่ ที่เราสร้างไว้ แล้วก็อยู่ด้านหน้าเสาหิน ก็จะเป็น จุดที่เรากำลังก่อสร้าง องค์ปราสาทพระวิหารครอบหลวงปู่นาคปรกองค์ใหญ่ นะ นี่แหละเป็นจุดทำงานที่เราทำกันอยู่ทุกวัน นะส่วนปราสาทพระโพธิสัตว์ ก็หยุดพักไว้ก่อน และก็ทาง พระวิหารอรหันต์แปดทิศ อยู่ที่ขอนแก่น วัดป่าธรรมาราม เราก็ยัง พักจุดนั้นไว้ก่อน ยังไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าทีมช่างของเรา นะก็ต้องทำงาน จุดด้านนี้สักพักก่อน นะ ช่วงเช้าๆนะหยิบบรรยากาศ มาส่งความสุขเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน นี่หน้าทางขึ้นเจดีย์ก็จะมีองค์หลวงปู่ทวด นี่ก็มีพญานาค ทางเดินบันไดขึ้น ก็มีองค์หลวงปู่พระศรีวลีมหาเถระ นี่อัครสาวกของพระพุทธเจ้า ได้ ชื่อว่าเป็นพระผู้มีลาภมากนะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำสร้าง นะบ่อน้ำสร้าง นี่แหละเป็นบ่อน้ำที่ เป็นมหามงคล นะมีน้ำอยู่ด้านหน้าเพื่อความร่มเย็น นะเมื่อเราเห็นบ่อน้ำนี่ ก็จะมีจิตใจที่เบิกบานร่มเย็น นะเป็นบ่อน้ำสร้าง ศาสนสถานโบราณทุกที่ นะก็จะมีบ่อน้ำ นะอย่างเช่น สุโขทัยนะก็จะมี บ่อน้ำพระร่วงเหมือนกัน นะทุกที่นะทุกสถานที่จะมี บ่อน้ำสร้างหรือน้ำบ่อเนี่ยอยู่ ในบริเวณศาสนสถาน ทุกที่ นะคนโบราณ จะทำไว้นะให้เป็น คติธรรมว่าเป็นบ่อสร้าง นะนั่นก็คือให้เรามีความขยันหมั่นเพียร หมั่นทำความดีหมั่นสร้างความดี นะเพื่อความร่มเย็นเหมือนกับน้ำ นะที่อยู่ในบ่อ นะนี่ก็คือเป็นคติธรรม เจริญพรทุกท่านเจริญธรรมยามเช้านะ อาจารย์สันพรหมศรี นะ คุณอะไรนะใช่ยานินหรือเปล่าถ้า อ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยคุณวาสนา น้อมกราบนมัสการยามเช้าเจ้าค่ะท่านพระอาจารย์อาเจริญธรรมสาธุ นะ หยิบบรรยากาศ ตอนเช้านะสดชื่นแจ่มใส ลมบางๆพัดมาเป็นระยะระยะ นะ ต้นไม้ก็เขียวขจี ช่วงนี้ก็จะมีดอกพรมนะดอกไม้ป่า นะดอกพรม บานตอนกลางคืน กลิ่นหอมเลยตอนนี้ก็ยังมี กลิ่นหอมอบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้ป่า นะสร้างความ เบิกบาน นะสร้างบรรยากาศ กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมานะแต่ว่าลอยไกลมาก กลิ่นไม่แรงนะแต่ว่าลอยมาแล้วก็ ไกล นะฟุ้งกระจายไปทุกที่ แต่กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ นะที่ข้าพเจ้า แพ้นี่ก็คือกลิ่นของต้น สัตบันหรือต้นตีนเป็ดนะอันนี้แพ้แพ้มากเลย นะได้รับกลิ่นนั้นนี่ จุกเลยแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกจุกแน่นเลย
สำหรับยามเช้า และก็เป็นวันสำคัญวันเพ็ญวันลอยกระทง ก็ได้ฟังธรรมจากพระอาจารย์เจมส์ วัดป่าภูพระบาท อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ ก็ถือว่า เป็นธรรมที่ตรงๆ เป็นธรรมที่พูด ว่าการที่เราจะทำอะไร สำเร็จก็ต้องด้วยกายวาจาใจก็คือทำทำทำ หากท่านใด แวะไปอำเภอบ้านแท่น ก็ไปแวะเยี่ยมวัดป่าภูพระบาทได้ ท่านกำลังก่อสร้างวิหารคดวิหารธรรม ขอทุกท่านที่เข้ามาฟังด้วยกัน อยู่ดีกินดีมีโชคและโรคและปลอดภัยทุกท่าน ทุกประการเทอญ